สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่องตะมินิเกมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมโปเกมอนนะครับผมซึ่งเกมนี้ออกมานานแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะมาแคปให้ดูก็จะมีลิงก์นะครับถ้าอยากโหลดก็โหลดได้นะครับโอเคเล่นได้เลย ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคผมก็จะเล่นตามภารกิจไปนะ นะครับ อันนี้พูดดังไม่ได้ครับเพราะว่ามันมืดนะครับ โอเค เล่นตามเล่นตามภารกิจไปเลยมันสอนอะไรก็ ทำตามไปหมดเลย โอเค ก็จะเงียบนะครับก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเงียบเลย ไอ้พูดอะไรเนี่ย ก็จะไม่พูดเยอะนะครับเล่นไปเรื่อยแหละ นะครับ โอเค ก็จะมีเสียงหมาแล้วหอนเพราะว่าผมมาแคสอยู่ใต้ล่างบ้านนะครับ เพราะว่าผมมาแคสตอนตีหนึ่งในตอนนี้ โอเค นี่ก็ตามภารกิจไป มันสอนอะไรก็ทำตามไปหมดนะครับ ถ้าใครอยากโหลดก็ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ลิงก์ผมเนี่ยใต้คลิปเลย โอเค เล่นตามไปเลย เสียงก็จะเบาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมืดนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรตะกุกตะกักขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็ตามไปเนี่ยนี่ คลิปก็เงียบเลยนะ เสียงดังไม่ได้ เสียงหมาหอนก็มีนะขอไปด้วย โอเคเนี่ยรับของเลย เกมนี้ก็นี่มีให้ล็อกล็อกอินเจ็ดวันด้วยนะครับนี่ มีล็อกให้ล็อกอินเจ็ดวันด้วยโคตรดีนะ โหลดมาเล่นแล้วก็โปรได้เลยนะครับ โหลดแล้วก็โปรเลย โปรเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับเล่นตามภารกิจไปนั่นแหละ สนุกนะครับเกมนี้แต่ออกมานานแล้วล่ะเป็นเกมของ สี่สามเก้าเก้า นะ save กันก็ได้ นี่กด save นี่ บางคนก็กดเล่นแล้วแล้วก็ไม่รู้วิธีการ save แล้วก็กดมาแล้วก็ได้ย้อนภารกิจไหมเนี่ย กดตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว save ให้เนี่ย ตัว save ให้นะครับ นี่กดแล้วแล้วก็โปรเลย นี่ อื้อหือโคตรดีนะ โหลดที่ลิงก์ผมได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่เหมือนลิงก์คนอื่นนะ อันนี้ไม่ได้บ้าช่องคนอื่นนะเนี่ย โอเค ก็จะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะ มัน มัน มันมืดแล้ว มันดึกแล้วนะ ตีสองแล้วเนี่ย เสียงก็จะเบาหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ save save ชึบ ก็จะมีเสียงแบบ เสียงนิ้วกดตึ๊ดๆก็ขออภัยนะ ผมแคปในโทรศัพท์นี่แหละ นี่ผ่อนเสียงเปิดเสียงเนี่ย ปิดเสียงหมดเลยเนี่ย โอเค ตี ถ้าใครอยากเล่นก็ลิงก์ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โหลดมาเล่นกับผมด้วย เกมนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะ แล้วคลิปหน้าก็จะมีการสอนสร้างบ้านไมน์คราฟด้วยนะ จะสอนสร้างบ้านไมน์คราฟด้วย โอเค เดี๋ยวลงคลิปนี้ เดี๋ยวจะไปตัดต่ออะไรก็ น่าจะนานนะ คลิปนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อย ไม่ค่อยพูดนะ เสียงดัง โอเค โอ้โห เงินเก้าเก้า มันโปร มันโปรจริงนะ เงินนี่โคตรเยอะเลยนะ เต็มตัวผมเนี่ย โอเค อือหือ จะให้รับไปเท่าไหร่เนี่ย ขี้เกียจรับเลยเนี่ย โอเครับได้ละ เงินก็เก้าเก้านะ เซฟนะครับ นี่ตัวเซฟ อันนี้ก็รับของ รับภารกิจ นี่ นี่ดูเงิน <laughs> กดโกงนะ ดูไข่ อือหือ นะครับ ดูดูนี่ดูนี่ ไหนอะอยู่นี่ นี่ นะครับ มีหมดทุกตัวนะ นี่ โปรจริงนะ โคตรสุดยอดนะ นะครับ โหลดได้ที่ลิงก์ผมได้นะครับ โอเค อืม กดตามภารกิจมันไป ไม่ยากนะภารกิจ โอเค เสียงก็จะเบาเลยนะ พูดเบาๆ ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย เสียงเบามาก ก็จะมีเสียงก็คือตะขาบก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ตอนนี้แบตผมก็นิดเดียวนะ นี่เฮ้ย ดูแบตไม่ได้ประหยัดพลังงานอยู่ แบตก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนเนี้ย โอเค ตามไป ลูก ลูกศรชี้ไปแล้วก็ตามไป โอเค ก็เสียงหมาหอนด้วย <laughs> เกมนี้ก็มีข้อดีนะครับ นี่เชื่อมต่อกันได้นะ โอเค นี่ ถ้ามีเสียงหมาหอนก็ขออภัยด้วยนะ ก็จะไม่ค่อยพูดนะ เงียบๆ เล่นตามภารกิจมันไป ที่ผมไม่เปิดเสียงเกมโปเกมอนนี้เพราะว่าเสียงมันดัง ไม่กล้าเปิดนะ รบกวน เสียงหมาหอนด้วย โอเค โอเค อันนี้ อันนี้การ อันนี้หินอัพใช่ไหม เล่นตามไปนะ โคตรสนุกเลยอะ โอเค ถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะ ก็กดไลค์ให้ผมประมาณสิบคนก็พอนะ ก็ภูมิใจแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สามารถโหลดที่ลิงก์ได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย